ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้โบมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ดูแลรูปร่างก็คือลดความอ้วนของเรานะคะ ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ The Secret Plus จ้า สังเกตกันไหมคะว่าตัวนี้นะคะ ถ้าเราเห็นในโฆษณาจะมีพี่วุ้นเส้นของเรานะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็ใน 1 กระปุกนะคะ บรรจุทั้งหมด 30 แคปซูลนะคะ แล้วก็สมควรที่ทานวันละ 2 เม็ดก่อนอาหาร เท่านั้นเอง แคปซูลเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะโบบอกเลยว่าปกติแล้วโบเองก็จะเป็นคนชอบทานของมันๆแบบว่าทานผักก็ไม่ค่อยทานแล้วคือแบบว่าก็จะเป็นคนที่สะสม แล้วก็อาจจะมีแบบส่วนเกินด้วย แต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าดีมากๆโบรับประกัน confirm เลยนะคะ คือว่าถ้าใครอยากจะหุ่นดี แล้วก็ทานแล้วก็ไม่โยโย่นะคะ โบแนะนำเลยตัวนี้เลย แล้วเพราะว่าพี่วุ้นเส้นนะคะเขารูปร่างดีไหมคะ แล้วโบก็ รับประกันว่าโบเองด้วยโบทานจริง แล้วก็ทานแล้วหุ่นดีโอเคใครอยากลดน้ำหนักทานตัวไหนมาแล้วไม่เห็นผล รับประกันเลยค่ะว่าตัวนี้ทานแล้วเห็นผลแน่นอน เพราะว่าในนี้นะคะ ส่วนผสมของเราเนี่ยมันมีใยอาหารที่ละลายในน้ำได้ด้วย แล้วก็มีผสมของสารสกัดจากส้มแขกนะคะ แล้วก็ hydrolyzed fish collagen นะคะ และพวกผักผลไม้ค่ะ ก็ยังไงนะ เพื่อนๆก็ลองไปหาทานซื้อมาทานละกันเนาะ เพราะว่าโบพูดไปแล้วว่าเวลาโบเอาสินค้ามาแนะนำเพื่อนๆคือสรรพคุณของเขาดีทุกตัวเลย แล้วโบก็ทานเองจริงๆด้วยค่ะ ก็ยังไงฝากด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวเนี้ยราคาก็สบายกระเป๋ามากๆเลย แล้วทานแล้วเห็นผลเพื่อนๆก็อยากทานใช่ไหมคะ ถ้าตัวไหนทานแล้วโอ้ไม่เห็นผลเลยทำไมเป็นอย่างนี้ และตัวเนี้ยรับประกันทานแล้วทานอาหารเยอะแค่ไหนก็ลดความอ้วนได้ ยังไงโบฝากไว้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย